ตอนนี้ก็ท่วมหนักนะน้องบี
แบบนี้นี่แหละเรียกว่าน้ำท่วม
น้อง อันนี้ท่วมไหมบี
ท่วม
ท่วมนะเนี่ยสูงมากเลย อันนี้ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ มารับน้องบี มารับน้องบีนี่ครับ
แต่ถ้าเป็นรถลัมโบกินี่บอกเลยนะครับว่าโคตรวุ่นหรือน้ำกระจายเลย
อันนี้มารับน้องบีเลิกเรียนนะครับ ก็ฝนก็ตกหนัก ฝนตกหนักนะครับ ที่โรงเรียนก็ข้างในโรงเรียนก็ท่วม พอออกมาถนนแจ้งวัฒนะนี่ก็ท่วมนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นจะข้ามสะพานพระราม 4นะครับ ข้ามสะพานพระราม 4ฝนตกหนักมากครับ
ทุกคนขอเพลงไว้ให้หน่อย Are you ready?